แปลกคุณผู้ชมเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าพระเนี่ยไม่อยู่ในวัด
ค่ะ
ไปสร้างที่พักแล้วก็ไม่ได้สร้างที่พักธรรมดานะครับ สร้างที่พักอยู่กับชี แล้วก็ไปทำนาเหมือนคนปกติทั่วไปเลยนะครับมีทั้งรถไถมีทั้งรถตู้รถต่างๆ
ครับ
มากมาย ชาวบ้านก็กลัวว่าจะไม่เหมาะสมนะครับ ก็ร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะครับ เกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้วนี่แหละครับ ไปตรวจสอบเบื้องต้นทราบพระรูปนี้ก็คือพระสุบินสุกธรรมโมนะครับ สังกัดวัดหนองแขมหมู่ที่ 15 ตำบลประดู่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับ แล้วก็มีชีอีก 6 คนครับ เข้ามาสร้างที่พักจำนวน 2 หลัง ในบริเวณพื้นที่กว่า 50 ไร่ โดยอ้างว่านายทองล้วนอักษรผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยยกที่ดินให้ทำประโยชน์ นอกจากนี้ยังพบรถไถนา1คัน รถตู้อีก1คัน และก็รถบรรทุกอีก1คัน นายสิทธิพรโบศรีผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าเห็นพระสุบินเนี่ยนำญาติโยมเข้ามาทำนาช่วงฤดูทำนา พอทำนาเสร็จก็กลับไป ถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็กลับเข้ามาเก็บเกี่ยวผลผลิต แต่ว่าปีนี้แปลกหน่อย พระสุบินเนี่ยกลับมาพร้อมกับแม่ชีนะครับ แล้วก็มาสร้างที่พักอ้างว่ามานอนเข้าพรรษา ก็คิดว่ามันจะไม่เหมาะสมนะครับทำไมไม่ไปนอนที่วัดต้นสังกัด ก็เลยจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
ค่ะ พระสุบินบอกว่าได้สร้างกุฏิเพื่อเป็นที่พักสงฆ์ในระหว่างเข้าพรรษา และการกระทำดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นการประพฤติชั่วแต่อย่างใดท่านบอกแบบนี้นะคะ ผลผลิตที่ได้ก็จะไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าแล้วก็บ้านพักคนชราค่ะ
อยู่นั่น10 กว่าปีแล้วไปสร้างวัด48 ไร่45 ไร่ แล้วก็ที่มาทำบ้านพักคนชราอีก บ้านพักคนชราอีก4 ไร่กว่าตรงนั้นมันเป็นบ้านพักคนชรา แล้วก็ มันไม่มีข้าวไม่มีนั่นจะไปขอที่ไหนล่ะ ก็เลยต้องทำนา ทำนาหลายที่
ส่วนแม่ชีสมคิดเต็งศรีอายุ 48 ปี เป็นชาวบ้านอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีก็บอกว่าตนมาอยู่กับพระสุบินเนื่องจากตนเนี่ยไม่สบายนะคะ มารักษาตัวอยู่กับพระสุบินจนมีอาการดีขึ้น ที่ผ่านมาก็ถือศีล8ค่ะ นุ่งขาวห่มขาวช่วยเหลืองานพระสุบิน ทางด้านพระอธิการสุนทรวิสุทธโธรองเจ้าคณะตำบลสะขวัญก็บอกว่าตอนนี้แจ้งแล้วนะคะ ไปยังเจ้าคณะตำบลสะขวัญค่ะ เดี๋ยวต้องมีการสอบสวนก่อนว่าปัญหาดังกล่าวจะผิดพระธรรมวินัยหรือไม่นะคะ แล้วก็ได้ทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งด้วย